สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้คุณครูผึ้งจะมาแนะนำการเปรียบเทียบจำนวนโดยใช้เส้นจำนวนนะคะ เราจะเติมคำว่ามากกว่า น้อยกว่า หรือเท่ากับกันค่ะ ก่อนจะไปชมคลิปอย่าลืมกดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญมากๆ อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมสาระความรู้ดีๆ ที่คุณครูผึ้งจะมีให้ดูกันเป็นประจำนะคะ พร้อมแล้วมาดูกันเลยค่ะ หน้า 113 ข้อ 2 เติมคำว่า มากกว่า น้อยกว่า หรือเท่ากับ มีจำนวนมาให้ 17 กับ 20 17 กับ 20 นะคะ17 ใกล้มาทาง0มากกว่าใช่ไหมคะ ก็จะได้ว่า 17 เป็นยังไงกว่า 20 คะ มากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ 17 น้อยกว่า 20 ข้อต่อไป 12 กับ 11 12 11 12 ใกล้มาทาง 20 มากกว่า 11 ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น 12 เป็นยังไงคะ ถ้ามาทาง 20 ก็คือ 12 มากกว่า 11 ข้อต่อไป 16 กับ 16 นะคะ 16 แล้วก็ 16 ก็คือตัวเดียวกันตำแหน่งเดียวกันนะคะ ก็จะได้ว่าอะไรคะ 16 เท่ากับ 16 ข้อต่อไป 19 กับ 14 19 ต่อไป 14 19 ใกล้มาทาง 20 ใช่ไหมคะ 19 ก็เป็นยังไงคะ มากกว่าหรือน้อยกว่า หรือเท่ากับ 14 คะ 19 มากกว่า 14 เป็นยังไงบ้างคะสำหรับการเปรียบเทียบจำนวนโดยใช้เส้นจำนวนง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ ถ้าชอบสาระความรู้ดีๆแบบนี้อย่าลืมกดติดตามนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ